แล้วก็เลื่อนไปทีละนิดละหน่อยแล้วค่ะ คนก็กำลังเริ่มกลับบ้านเพราะว่ามัน ลมมันเริ่มแรงแล้วค่ะ เราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะถึงไหนอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มองแทบจะไม่เห็นว่าเขาเลื่อนไปทีละนิด หลายชั่วโมงผ่านไป เราก็เดินตามหา เดิน ตามหาว่าโบสถ์อยู่ตรงไหน ช่วงที่เขาย้ายมันไม่ได้ดูตลอดค่ะ ตอนเย็นเราเลยเดินหาว่ามันอยู่ตรงไหน ตรงไหน อันนี้เหมืองนะคะทุกคน อันนี้เหมืองแร่ นี่แหละเหตุผลที่เขาย้ายโบสถ์เพราะว่า เราเดิน เราเดินตามหาโบสถ์ที่เขาย้ายนะคะ มันไปอยู่ตรงไหนล่ะ ตายแล้ว เออ เราก็ไม่ได้ดูข่าว แล้วก็เดินหา เห็นคนเยอะแยะ เราก็เดินตามคน เห็นอยู่ไกลๆนู่นจ้า แทนที่เราจะเดินตรงมาเลยจากบ้าน เราเดินเดินอ้อมสักไกล ก็ช่างเถอะ เราเดินออกกำลังกาย เป็นวันที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้ฮะ เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ที่ต้องจำไว้ เวลาเราแก่เฒ่าเราจะได้พูดให้ลูกหลานที่ยังไม่เกิดฟัง รถไม่มีที่จอดค่ะทุกคนเห็นไหมจอดในยงในหญ้า รถบ้าน แบบขับแบบแบบแบบลาก เขาบอกว่าประมาณพันกว่า มากกว่าพันคัน จอดทุกที่ไม่ทุกคน เห็นแต่ยอดมัน เดินตามหามาได้ไกลนะ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะ เดี๋ยวรออัปเดตจากข่าวก่อนนะ นี่เหมารถ บัสมาดูนะคะทุกคน วันนี้ฟรีค่ะ อยากจอดตรงไหนก็จอดได้ขอให้มีพื้นที่จอด เพราะมันเต็มไปหมดค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนเป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนี้เคยทำงานที่นี่ เขารื้อแล้วข้างหลังเป็นเอ่อ ข้างหลังเป็นเมืองนะคะ ทุกคน ดูเดี๋ยวรถจอดเต็มเลย เขาก็มี การร้องเพลงค่ะ ตอนเย็นเนี่ย ที่ ที่เอ่อภาษาไทยเรียกอะไร เอ่อที่เมืองใหม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะทุกคนเห็นยอดไหมคะ
อันนี้เป็นเมืองเก่า
เดินอ้อมมาตั้งไกลที่ไหนได้มันอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองแรกค่ะ
เมืองแรก
เนี่ยเขาผ่านมาตรงนี้แหละค่ะ เราจะหันไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน มาได้ประมาณหนึ่งกิโลแล้วเขาก็มาจอดตรงนี้ แต่ละจุดเขาก็จะมีพวก กาแฟให้ดื่มฟรี อ้าวมีทหารมาด้วย มีนาโต้มาด้วยเหรอเนี่ย นี่ค่ะ สง่างาม เดี๋ยวถ่ายให้ปู่กับย่าดูก่อน เนี่ยเขาผ่านมาตรงนี้ค่ะ เหมืองแร่ คนเยอะมาก คนตื่นเต้น แต่บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจมันมีลม จริงๆเด็กต้องเปิดเทอมวันนี้นะคะ แต่เขาเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ โอ้ยสวยงาม ไม่ได้ตามข่าวว่าเขาน่าจะพักที่นี่ที่เดียวนะคะ เพราะอีกไม่ไกลมันก็จะถึง ที่เขาจะเอาไปวางแล้ว คนก็มาดูเยอะ แต่เขาไม่ให้ไปใกล้ จริงอยู่ใกล้บ้านเอง เดินอ้อมซะสามโยชน์ เดินลงมานี่ไม่กี่นาทีห้านาทีเดินไปซะอ้อมสักครึ่งชั่วโมง มีทีวีถ่ายทอดหลายช่องเลยนะคะทุกคน ใครๆก็อยากมีส่วนร่วมในการย้ายเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย ที่เห็นเขาย้ายโบสถ์ใหญ่มหาศาลพระหมา บ้านเราก็ย้ายแค่บ้านเป็นหลังเนาะ อันนี้โบสถ์โอ้โหมันใหญ่มาก มีอะไรนะเขาเรียกขับเคลื่อนสี่ตัว สุดยอด สุดยอด ลมดูค่ะ รถบ้าน อุ้ยลมแรงมาก ส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย เต็มทุกที่ถนนทุกสายแทบจะ แทบจะรถผ่านไม่ได้ ดูค่ะทุกคน สุดยอด สุดยอด เขาย้ายตั้งแต่ตอน แปดโมงเช้านะคะ ตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้กี่โมงอะ สองโมงกว่าๆบ่ายสองกว่าๆดูค่ะ เลื่อนไปทีละเล็กละน้อย อันนี้เขาเลื่อนอยู่นะคะ เลื่อนช้าๆ คนถ่ายรูปเยอะแยะ รถไม่มีที่จอด เดินตามดีกว่าขับรถค่ะ ขับรถไม่มีที่จอด เดินตาม เห็นไหมคะเขาเลื่อนอยู่นะคะ เลื่อนเรื่อยๆเล็กๆ อยากดูเห็นคน control ไหม มี control อยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วมีคอมพิวเตอร์ control